กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเดนนี่เช่นเคยวันนี้ผมก็จะมาทำการ เปิดประเด็นการแกะกล่องนั่นเอง เจ้าตัว เอ็ม เอส ไอ นะครับ เอ็ม เอส ไอ นะ เป็นโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กตัวใหม่ของผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราจะมา unbox นะครับนี่ เป็นของ เอ็ม เอส ไอ นะ ตัวนี้ราคาประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ นี่ดีไซน์ก็เท่ใช้ได้ เรามาแกะกล่องกันเลย นะ เปิดประเด็นคลิปแรกของเราในปี สองพันยี่สิบห้า โดยการ unbox โน้ตบุ๊กนะ ปีแล้วก็ unbox โน้ตบุ๊ก ปีนี้ก็ unbox โน้ตบุ๊ก นะ ปีหน้าจะ unbox อะไรไม่รู้ แต่ปีนี้ unbox โน้ตบุ๊ก อ่ะ เรามา แกะกันเลยนะ นี่นะครับ เอ็ม เอส ไอ ทู Gaming ในนี้มีแถมกระเป๋าด้วย แถมกระเป๋าด้วยกระเป๋าอย่างดีเลย นะ กระเป๋า ของ เอ็ม เอส ไอ นะ เรามาแกะกันเลยดีกว่านะ แกะง่ายไหมเนี่ย โอ้ฟิล์มอะฟิล์มมันก็แน่นหนามากครับ ซีลมาแน่นหนามาก แป๊บนึง มานะครับ เรามาแกะกันเลย ใช้กรรไกรเลยนะแกะ อืม คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะผมก็บอกอยู่นะ ผมใช้กล้องน้องถ่ายนะ โทรศัพท์ผม ไม่มีนะตอนนี้ ใครอยากรู้ว่าสาเหตุมาจากไหนก็ให้ไปดูในคลิปที่แล้วได้เลยนะ ผมเล่าไว้หมดแล้วว่าเป็นยังไงนะ นี่ โอ้โห คือแบบ โคตรเท่อะกระเป๋า นี่กระเป๋าเชีย มีที่เก็บสองอย่างเลยนะ นี่ที่เก็บ เฮ้ย ตรงนี้ให้เป็นที่ใส่โน้ตบุ๊กนะ ใช่กระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กอยู่แล้ว กลิ่นใหม่เลยนะ อื้อหือ โคตรหอมอ่ะ กลิ่นใหม่โคตรหอมอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของเราเลยนะครับ นั่นก็คือโน้ตบุ๊กนั่นเอง เอาครับ และนี่ก็ถึงเวลาของเรานะครับทุกคน ชุบชุบ ไม่ ฟอป โอ้โห โคตรสวยโคตรเท่ นะครับเออและผมลืมบอกทาง M Advice ของเราเนี่ยก็ได้มีการนี่นะครับประกัน ประกันสินค้านะครับ เพื่อผลประโยชน์ในการรับประกันสินค้ากรุณาถอดสติกเกอร์ด้านบน และนำไปติดตัวสินค้านะครับเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นประกันเผื่อเรามีอะไรฉุกเฉินขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะครับ ว่าเป็นไง เดี๋ยวดูทรงแล้วต้องแกะให้ดีๆ ลอกให้หมดเลยนะไม่รู้ลอกให้หมดจริงเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรามาแกะโน้ตบุ๊กกันเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกล่องมันก่อนนะครับ จังหวะนี้ต้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วว่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้ว นี่นะครับ นี่คือสเปคมันนะครับสเปคก็คือ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองหกห้าศูนย์ เอช Processor นะครับการ์ดจอเป็นการ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ สี่ กิก ดี ดี อาร์ หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก แล้วก็ RAM แล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ยเป็นเจ้าตัว ห้าร้อย สิบสอง กิกนะครับ RAM เป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ นะครับแล้วก็เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็โอเค สีก็จะเป็นสี สีเทานะ ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้ เดี๋ยวรู้แกะก่อนจึ๊บ โอ้ยระวังนะ หนักเนี่ยหนักหนัก แกะไงวะอ๋อ แกะตรงนี้ แล้วก็ ชู อืม ยังมีอีกนี่โอ้โห นี่นะครับ ให้ดีๆให้ดีๆชื่อ ถามว่าหนักไหม ก็หนักอยู่นะ หนักอยู่ มาดูเจ้าตัวนี้กันนะ ก็จะเป็นตัวของ เอ็ม เอส ไอ นะสีเทา นี่เป็นมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ข้างหลังด้วยนะไว้ต่อจอ นะครับแล้วก็ นี่นะมีแจ็ค มีรูมีรูหูฟังกับรูไมค์นะแล้วก็มีพอร์ต พอร์ต Type C พอร์ตอะไรกันเนี่ย พอร์ตอินเทอร์เน็ตนะพอร์ตแลนแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี อีกสองอันนะ แล้วก็เอ้ยสามอันดิ ยู เอส บี อันหนึ่งแล้วก็พอร์ตสายชาร์จนะครับตรงนี้น่าจะเป็นลำโพงแน่ๆเลย โอเค เรามาเปิดกันดีกว่านะ ชู ว้าว โอ้นี่นะครับ Core ไอ เจ็ด ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะ นี่นะปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยปุ๊บ กดแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย มีไฟด้วย เชี่ย โคตรเจ๋งอะ โห นี่นะ เอ็ม เอส ไอ มาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้ว โอ้โห โคตรเท่ เรามาดูเจ้าตัว อะไรเนี่ย อ๋อ Recovery โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาทำนะ นี่นะครับ เป็น Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง นะครับ แล้วก็ แรม แรม หก กิกนะ ใช้ได้จริงประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด นะ แล้วก็ เอส เอส ดี นะ เอส เอส ดี สอง Samsung นะ เท่าไหร่ ห้าร้อย ห้าร้อย กิกนะ มี ซี พี ยู ตัวธรรมดา แล้วก็มีการ์ดจอด้วยนะครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ โอ้ สุดยอดไปเลย นี่เนี่ย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวทีหลังนะ ซึ่งอาจจะนานหน่อย คลิปอาจจะนานหน่อย แต่ได้รีวิวแน่นะ คลิปรีวิวอาจจะนานหน่อย นี่เป็นคลิป unbox เฉยๆนะ ก็มาให้ดูทุกคนนะว่า เออ เป็นไงนะ ก็ โอเค ดี ใช้ได้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ